อ่าครับ จะเป็นการ ทำให้ดูเนาะว่าถ้าเราใช้ โปรแกรม ทรี ดี นะครับออกพวกออกแบบนะ ผ่าน การ์ดจอนะ อันนี้จะเป็นการ์ดจอนะครับ การ์ดจอแยก ตัวนี้จะเป็น Quadro สี่พัน ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะ แต่ว่าตัวนี้ของผมมันจะมีปัญหาก็คือ ตัวนี้ของผมมันจะมีปัญหาคือมันเคย มันเคยน็อกไปรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดใช้ driver ของมันเนี่ย มันจะมีปัญหานะ แต่ถ้าเปิดเปิดใช้ driver ของเป็น เป็น standard นะครับ เป็น standard กราฟิกของ Windows นะ จะใช้งานได้นะครับ แต่จะใช้ได้ไม่เต็มความสามารถของมันเนาะ โอเค คราวนี้ผมจะลองเปิดใช้จากโปรแกรม PowerMill นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ เอส ที แอล นะครับ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ด เมกนะครับ เป็นไฟล์ตัวนี้ผมเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ไฟล์ PowerMill ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ การขยับเนี่ยก็ ถ้าเราบอกว่า มัน smooth ไหม มันก็ไม่ smooth แต่ก็พอขยับได้ หมายถึงว่าก็พอขยับได้นะครับ ก็พอขยับได้ อ่า อ่า พอขยับได้ไม่ไม่ ไม่ถึงกับ hang นะครับ อ่า ไม่ถึงกับ hang อ่า โอเคครับ อันนี้เราจะพามาดู นะครับ การใช้งานการ์ดจอร่วมกับโปรแกรม สาม ดี นะครับ อันนี้จะเป็น PowerMill นะครับ อันนี้การ์ดจอตัวนี้ผมจะเป็นใช้การ์ดจอ on board เนาะ เป็น วี จี เอ card on board บอร์ดที่ผมใช้ อ่า ก็จะเป็นจริงๆมันก็คือ on ซี พี ยู นั่นแหละนะครับ Integrate ตัวนี้ ยู เอช ดี เจ็ดเจ็ดศูนย์ มั้ง เพราะว่า เพราะว่า ซี พี ยู ผมก็ ซี พี ยู ผมก็แรงอยู่นะ อ่า ซี พี ยู เป็น ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ กราฟิกก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ อ่า ก็คือการ์ดจอ on board นั่นแหละเนาะ คราวนี้เรามาเปิดใช้ดูนะครับ คือจะแสดงให้เห็นว่ามัน มันมีความจำเป็นจำเป็นนะครับ มีความจำเป็นที่เราจะ ที่เรา จะต้องมีการ์ดจอแยกนะครับ อย่างน้อยก็ควรมี เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะทำงานไม่ได้ ผมเอา เอาโมเดลตัว ตัวละเอียดน้อยก่อนนะครับ แค่ สี่ เมก นะครับ อ่า แค่ สี่ เมก คือแค่ สี่ เมกเนาะ อ่ะ คือเนี่ยมันก็จะ พอหมุนได้นะครับ อ่า เห็นไหมก็ถือว่าจะถามว่าลื่นไหมก็ โอเคอยู่นะครับ โอเค อ่าคราวนี้จะเอาตัวที่มีความละเอียดสูงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมกนะครับ ก็สูงขึ้นมาหน่อยนะ นะครับ ตอนนี้ปัญหาของมันก็คือ คือผมตะแคงแล้วนะ มันแทบจะไม่ไป เนาะ พูดอย่างนี้นะ นะครับ เนี่ยผมตะแคงแล้ว กว่าจะไปคือมันแหลก มันหน่วง หน่วงนานมากนะครับ อ่า นะคลิกนะครับ อ่ะ ปล่อยละ หน่วง หน่วง หน่วงนานมากนะครับ อันนี้แค่ร้อยกว่าเมกนะครับ อ่า แต่จริงๆไฟล์ที่มันขนาดนั้นจะมีความละเอียดสูงกว่านี้ค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับ บางไฟล์ก็ สี่ร้อย ห้าร้อย เมกเนาะ ดังนั้นถามว่ามันมีความ จำเป็นไหมที่จะใช้การ์ดจอแยก นะครับ ผมจะไม่พูดไปถึงขนาดต้องใช้ การ์ดจอสามมิติ สำหรับงานสามมิติพวก Quadro พวกอันเนี้ยนะครับ ยัง ยัง ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับ พูดถึงว่าเราใช้การ์ดจอแยกมันมีความจำเป็นนะครับเนี่ย เพราะเพราะเพราะถ้าเป็นแบบนี้เราจะทำงานไม่ได้ นะครับ โอเคครับ อันนี้คราวนี้ก็จะมาเปิดโมเดล ให้ดูนะครับ จากโปรแกรม PowerMill สองพันสิบเจ็ด เป็นโมเดล สาม ดี นะครับ คราวนี้ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอนะครับ เป็น อ่า การ์ด Quadro เอ็ม สองพัน นะครับ อ่า ผมพอดีผมไม่ ไม่ ไม่ใช่สายเล่นเกมก็จะไม่ ไม่มีพวกการ์ด จี ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ อ่า ผมก็จะเปิดโมเดลให้ดูนะครับว่า มันแตกต่างกับ อ่า การ์ดจอ on board กับ อ่า การ์ดจอที่มันไม่ได้ลง driver นะ นะครับ อ่ะ ตัวนี้เคยเปิดด้วยการ์ดจอ on board มันจะ lag มากนะครับ แต่ตัวเนี้ยพูดตรงๆเลยคือมันลื่นมากครับ ลื่น ลื่น ลื่นหัวแตกเลย นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ราคาไม่สูงนะครับสำหรับการ์ด Quadro นะ ราคาพอหาซื้อมาใช้กันได้ นะครับ ลื่นมากเลยครับ ลื่นแบบลื่น ถ้า เดี๋ยวมันจะมีลองไปดูในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะเอารวมกันทั้งสามแบบเลย นะครับ คราวนี้พวกเนี้ยฟังก์ชันพวกนี้ก็จะใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกติ ซูมเข้าซูมออก ซูมเข้าซูมออก แบบหมุน หมุน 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 แบบลื่นมากนะครับ อ่า ดังนั้นก็จะแสดงให้เห็นนะครับ เปรียบเทียบว่า อ่า ถ้ามีการ์ดจอ ดีๆครับ ก็สามารถทำงานได้ค่อนข้างลื่นนะครับ ประมวลผลได้เร็วนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจน เนาะ โอเคครับ